คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ การที่จะหาหมู่บ้านหมูหรือราชาหมูในช่วงต้นเกมของ Don't Starve Together นั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินกว่าจะเจอก็ช่วงวันท้ายๆไปซะแล้ว ต้องการที่จะหาทำเลในการสร้างบ้านหรือลงหลักปักฐานมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เอ๊ะแล้วมีวิธีไหนบ้างที่เราจะหาได้ไวๆไหมนะ ในวันนี้ YTKP Direct ขอนำเสนอ วิธีการหาหมู่บ้านหมูหรือราชาหมูได้อย่างรวดเร็วและง่ายๆ ในช่วงต้นเกมนั่นเอง โดยในอย่างแรกที่เราจะต้องทำเป็นขั้นตอนแรกๆเลยนะครับผมนั่นก็คือเดินหา biome ที่มีแต่ต้น birch nut นะผมแบบในรูปนี้เลยต้องเป็นพื้นแบบนี้แล้วก็มีแต่ต้น birch nut แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณสำรวจ biome นี้ทั้ง biome มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับผมที่คุณจะเจอกับหมู่บ้านหมูแล้วก็ราชาหมู ยกเว้นแต่ว่าถ้าเพื่อนคุณกระซิบมาแบบว่าเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกมาว่า โอ้ตรงกูก็มีเหมือนกัน กูอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมึงเลยแล้วมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ ก็ ให้ไปตัดสินที่วิธีที่2นะครับผม ถ้าเกิดคุณขี้เกียจเข้าไปสำรวจนะ แบบอยากสำรวจไวๆอยากหาอย่างอื่นเพิ่มนะเพราะคุณยิ่งอยู่ใช้เวลาช่วงต้นเกมในการสำรวจและหาจุดตั้งหลักปักฐานไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีในเกมนี้นะครับ โดยวิธีที่ 2 ที่เราจะทำการตัดสินใจหาหมู่บ้านราชาหมู จากการที่เราเจอ biome ต้น birch nut เยอะๆหลายที่แล้วเนี่ยนะ วิธีที่ 2 นั่นก็คือการที่เราจะต้องทำการหา biome swamp นั่นเองครับผม ถามว่าเราจะหา biome swamp ไปทำไมอ๋อก็ถ้าเกิดว่าเราเจอ biome swamp ใหญ่นะเน้นว่าต้องใหญ่เล็กไม่เอา สมมุติว่าถ้าเราเจอปุ๊บเนี่ยปากทางเข้า biome swamp ส่วนใหญ่มักจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านราชาหมู ส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีเบี้ยวเล็กน้อยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเบี้ยวเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆครับผม ซึ่งเพียงแค่คุณไปฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านราชาหมูเอ้ยหมูเอ้ยไปทางฝั่งตรงข้ามของทางเข้า swamp เนี่ยคุณก็จะไปเจอ biome ที่มีต้น birch nut แล้วมีราชาหมูอย่างแน่นอนครับผม และนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยในการตัดสินใจหาหมู่บ้านราชาหมูไวๆและอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวช่วยด้วยสมมุติถ้าเกิดคุณเดินไปเดินมาแล้วมันไม่เจอหมู่บ้าน ราชาหมูหรือไม่เจอ biome ต้น birch nut เลยสักนิดเดียวเนี่ยถ้าเราเจอ swamp ก่อน เราก็แค่ไปฝั่งตรงข้ามเท่านั้นเองง่ายๆช่วยให้สำรวจ map เร็วขึ้นด้วยได้หาจุดตั้งหลักปักฐานเร็วขึ้นด้วยแล้วก็เจออะไรสำคัญสำคัญไวด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังเริ่มเล่นใหม่นะครับผมหรือผู้ที่กำลังแบบว่ากำลังเริ่มเล่นใหม่พอดีแล้วกำลังแบบว่าสำรวจ map อะไรเงี้ยอยากได้ trick อะไรแนวๆนี้ก็ ขอกันเข้ามาได้นะครับผมมี trick อะไรที่แบบมีความรู้หลงเหลืออยู่บ้างช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับเพราะเพิ่งกลับมาว่างด้วยนะ แล้วก็จะทำคลิปออกนี้แนวนี้ออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็ลองคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้หรือถ้าเกิดว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะแนะนำก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับช่วยๆกันนะครับผม ในวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ